อย่างนี้พ่อเป็นตำรวจนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูนี้ต้องเบิ้ลข้าวหอมกลิ่นกะเพรา
วันนี้เราจะมาทำไก่ใต้น้ำนะครับทุกคน
ปีก หอมแดงพริกแห้ง กระเทียม มี หอมเปรย์ พืชนิดหน่อย ใส่ไก่ลงไปเลย
นี่บ้านเรา
ซอสหอยนางรม น้ำตาล น้ำปลา เกลือ ผงชูรส อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ มีผักหอม กะเพรา
หายไปไหนมา แล้วถ้าได้ใช้อย่างนี้พ่อเป็นตำรวจนะ อ้าวหนูไม่รู้เลย หนูก็ว่าไปเอาน้อง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูนี้ต้องเบิ้ลข้าวหอมกลิ่นกะเพราหอมเครื่องแกงมามาทานกันเลยครับทุกคน ลองชิมครับทุกคน นี่ เมนูนี้จะได้เบิ้ลข้าวหรือเปล่านะครับ อืม อืม
ทำไมรถเป็นแบบนี้ทำไมยังขี่ไม่ได้ เอารถมาเติมของตัวกัน
อืม
ติดแม่นะ อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยน
อื ม ครับ